สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เข้าเซเว่นไปนะฮะ ก็เจอเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือเมนูข้าวพะแนงสันคอเนื้อออสเตรเลียนะครับ ตรารสนิยมนะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ สามร้อย กรัม ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ก็สำหรับร้านอาหารรสนิยมนะฮะ ก็เป็นร้านอาหารไทยที่หลายๆคนจะรู้จักกันดีนะฮะ ก็เป็นร้านอาหารไทยที่เปิดบนห้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพารากอน ไอคอนสยามนะฮะ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวแถวบ้านผมก็มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ข้าวหน้าเนื้อนะฮะ เขาก็มี สาม เมนูนะฮะ ที่ขายในเซเว่นนะฮะ เป็นซีรีส์ข้าวหน้าเนื้อล้วนๆเลยนะครับ ก็มีแกงเขียวหวาน มี กะเพรานะฮะ แล้วก็มีพะแนงนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ แต่ขออนุญาตเปิดฝาก่อนนะครับ พะแนงของเขาก็ดูน่ากินมากเลยนะฮะทุกคน ก็น้ำพะแนงของเขาก็อร่อยดีนะฮะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากด้วยนะครับ คนที่ทานเผ็ดไม่เก่งก็สามารถทานได้นะครับ เนื้อของเขาก็นุ่มดีนะฮะ เป็นเนื้อจากออสเตรเลียเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เหนียวนุ่มดีนะฮะ เนื้อของเขานะฮะ ของรสนิยมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเมนูนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ข้าวพะแนงสันคอเนื้อออสเตรเลียนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกสิบเก้า บาทตามรสนิยมนะฮะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ